ที่แถบ Bodh Gaya นะครับ นอกจากจะมีวัดไทยที่ได้มาก่อตั้งและสร้างไว้อยู่รอบๆเป็นจำนวนมากแล้ว ก็ยังมีวัดจากต่างประเทศต่างๆ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ประเทศเพื่อนบ้านของอินเดียก็ได้รับคำเชิญชวนให้มาสร้างวัด สร้างวัฒนธรรม ให้ชาวอินเดียและชาวโลกที่เดินทางมาณสถานที่แห่งนี้ ได้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ ความสวยงามของวัดของประเทศนั้นๆ และแต่ละวัดนั้นก็ได้ดึงความสวยงามและวัฒนธรรมของตัวเองออกมาได้อย่างสวยงามมากๆ และใน EP นี้ครับ เราจะเดินทางไปเยี่ยมชมความสวยงามของวัดนานาชาติ วัดนานาชาติต่างๆ ที่ตั้งอยู่ใน Bodh Gaya
โฮมี่หอมกรอบทุกชิ้น อร่อยคู่ไปกับคุณ มากกว่า 25 ปี โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
สายการบินไทยสมายล์ไทยสมายล์รอยยิ้มคู่ฟ้า เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
Nikon at the heart of the image.
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Routelu นะครับ และก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยู่กันที่ Bodh Gaya วันนี้เรามีแผนที่จะเดินทางไปยังวัดนานาชาติที่อยู่โดยรอบพระมหาเจดีย์ Bodh Gaya และที่สำคัญเราเริ่มต้นกันเลยครับที่นี่ ข้างหลังของผมนั่นเองนะครับ ก็คือวัดศรีลังกาหรือเรียกว่ามหาโพธิโซไซตี้นั่นเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการเรียกร้องสิทธิให้กับชาวพุทธทั่วโลก ได้มีส่วนสำคัญในการดูแลพระมหาเจดีย์ Bodh Gaya และต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้เราจะเห็นพุทธศาสนิกชนทั้งชาวต่างชาติชาวอินเดีย ชาวศรีลังกา รวมไปถึงนานาชาติกันเลยทีเดียว นอกจากที่จะเดินทางไปยังวัดมหาโพธิมหาวิหารแล้ว ก็จะเดินทางมายังณสถานที่แห่งนี้ เราจะเข้าไปชมข้างในกันว่าบรรยากาศภายในนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง และผมจะเล่าเรื่องราวให้กับทุกท่านได้ฟังกัน เริ่มต้นที่นี่เป็นที่แรก เราจะไปกันต่อที่วัดภูฏาน วัดบังคลาเทศ และวัดอื่นๆอีกมากมาย ติดตามชมนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เมื่อเราเข้าสู่ภายในพระมหาวิหารแล้วนั้น เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันโดยทั่วไปเลยว่า ไม่ว่าเราจะเข้าไปวัดไหนอารามไหนก็จะต้องทำการกราบสักการะบูชา โดยองค์พระพุทธปฏิมาที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเรานั้น ซึ่งในวันนี้เราได้รับความโชคดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางมหาโพธิโซไซตี้ได้อนุญาตเปิดให้เราได้เข้าไปกราบสักการะอยู่ภายใน ซึ่งภายในองค์พระพุทธปฏิมาที่อยู่เบื้องหน้า และฐานด้านล่างขององค์ท่านนั้นจะบรรจุซึ่งพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญแล้วนั้นมีพระธาตุเขี้ยวแก้วอยู่ภายในด้วย เดี๋ยวเราไปกราบสักการะบูชาด้วยกันครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ซึ่งเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญอย่างยิ่งเมื่อ 15 ปีก่อนที่ประเทศไทยโดยมูลนิธิพระไตรปิฎกโดยพระอาจารย์ดร.สะอาด ทิโตภาโส วัดป่าดอนไหโศก จังหวัดอุดรธานี ท่านได้นำพาคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันถวายพระไตรปิฎกฉบับภาษาอังกฤษไว้ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญในการรักษาอายุพระพุทธศาสนา เรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนาอยู่ในพระไตรปิฎกเหล่านี้นะครับ จากนั้นแล้วสิ่งที่มีความสำคัญมากในทุกๆปีครับ ทาง มหาโพธิโซไซตี้วัดศรีลังกานั้นจะจัดพิธีสำคัญซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้ ก็คือมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้วอัญเชิญออกสู่ภายนอก จัดขบวนแห่ให้กับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันแห่สรรเสริญและกราบสักการะบูชาชื่นชมในพุทธบารมี แต่ที่ผมได้บอกไปในเบื้องต้นนะครับว่าพระองค์พระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่เหนือสูงสุดแล้ว ภายใต้นี้จะเป็นเซฟลับ มีการจัดเก็บพื้นที่ตรงนี้เป็นเซฟสำคัญในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งภายในจะอยู่ที่ประตูด้านหลังนะครับ จะมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธาตุเขี้ยวแก้วอยู่ภายใน วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ร่วมกันกราบสักการะบูชาซึ่งพระบรมสารีริกธาตุครับ ซึ่งในตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมหาโพธิโซไซตี้หรือว่าสมาคมมหาโพธิโซไซตี้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดศรีลังกานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมากในพุทธคยาอีกหนึ่งวัด เพราะว่ารูปหล่อรูปเหมือนนะครับที่อยู่เบื้องหลังของพวกเราตอนนี้ก็คือเป็นรูปเหมือนของท่านอนาคาริกะธรรมปาระเป็นผู้ที่มีความสำคัญมากๆในการเรียกร้องให้พระมหาเจดีย์พุทธคยาภายในวัดมหาโพธิมหาวิหารนั้นให้กลับมาเป็นของชาวพุทธสากล และก่อนที่ผมกับทีมงานจะเดินทางไปกันต่อ เราก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลวัดศรีลังกาแห่งนี้ ซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ สิ่งที่เราพูดคุยกัน เราได้พูดคุยถึงเรื่องของการมาของนักท่องเที่ยวจากนานาชาติ การขาดหายไปในช่วงของโควิดระบาดที่หนักหน่วง การขาดรายได้ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และผมก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาจากการสนทนาในครั้งนี้ครับว่าหากสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ หมู่บ้านแห่งนี้ก็คงเป็นหมู่บ้านที่ทุรกันดารขาดความเจริญ และคงเป็นหมู่บ้านที่ขาดแคลนอะไรไปหลาย ๆ อย่างแน่เลยครับ ซึ่งเขาก็รู้สึกขอบคุณพระพุทธเจ้านะครับ ที่เสด็จมาตรัสรู้ณสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่ได้ดื่มด่ำพลังแห่งความศรัทธาในวัดศรีลังกาแล้วนั้น เราก็จะเดินทางกันต่อไปที่ใกล้ๆนี่เองครับ นั่นก็คือวัดทิเบตครับ เราจะไปกราบสักการะบูชาและเป็นสถานที่ที่ต้อนรับองค์ท่านดาไลลามะในการพักอิริยาบถที่นี่ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ทางด้านเข้าของประตูด้านทางเข้าของวัดทิเบตแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าคณะของนักบวชลามะชาวทิเบตทั้งหลายก็จะมาพักอาศัยกันอยู่ที่นี่นะฮะรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนชาวทิเบตด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพียงแค่พระภิกษุเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ลามะเท่านั้น รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ซึ่งที่นี่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าพักที่นี่ได้ เพื่ออะไรก็เพื่อว่าในทุกๆปีลามะจะเดินทางกันมา เพื่อที่จะกราบสักการะพระมหาเจดีย์พุทธคยา อย่างที่เราเห็นครับว่าบางท่านก็มากราบสักการะบูชาแบบอัสดางคประดิษฐ์มาถวายบูชาแทนครอบครัวของตน ถวายบูชาให้แก่ตนเองนั้น จะต้องมีที่พักรับรองที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อครู่นั้นได้รับความเมตตาจากองค์ท่านนั้น ได้เล่าเรื่องราวว่าการก่อตั้งของวัดทิเบตแห่งนี้นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1938 นะครับ ซึ่ง นับถึงปัจจุบันนี้ยาวนานมากเลยทีเดียว ทุกครั้งที่ท่านดาไลลามะเดินทางมายังพุทธคยา ก็จะพักณสถานที่แห่งนี้ใช่ไหมครับ
इन साल में तो अभी इधर नहीं आया, थोड़ा दिल्ली से आने जाने की दिक्कत है। पहले तो इधर आएगा तो इधर पूजा करता है, आता है।
เป็นมีบูชาองค์ดาไลลามะมาใช่ไหมพักที่นี่เอาให้มีเป็นที่ต่อเป็นที่ขององค์ดาไลลามะถ้าเป็นดังใช่ไหมครับ ก็อยู่ออกจากที่นี่ออกไปที่กาลาจักรนะครับ
อ๋อ ก็จะเป็นที่นั่ง
ใช่
ที่ท่านดาไลลามะใช้นะครับในการแสดงธรรมบรรยายก็จะนำไปใช้ที่กาลจักรนั่นเองแต่จะขอรบกวนเรียนถามครับว่าท่านได้เคยถวายงานต้อนรับท่านดาไลลามะได้เคยดูแลท่านดาไลลามะที่นี่ไหม
ये तो हेल्प करने तो अलग अलग है। हम लोग इधर आएगा तो हम इसमें मेहंदी में क्या हेल्प करने पड़ेगा तो हम कर देता, ऊपर बैठेगा तो दूसरा है और बाहर जाएगा तो अलग है।
อ๋อเป็นองค์ดาไลลามะมาใช่ไหมแต่เป็นที่แบ่งกันให้เป็นที่คนละคนคนละคนเป็นที่งานของที่
แบ่งงานแบ่งหน้าที่ ครับ
chanting อีกคนนึงเอาเป็นที่เวลานอนใช่ไหมก็เขาให้อีกคนนึงครับเป็นที่เป็นแบ่งกันให้เป็นหลายคนนะครับ
ครับ อุปถาก ครับครับ
ไม่ได้เป็นที่เดียวมีหลายคนเป็นแบ่งกันมีคนก็
อ่า
chanting อีกคนนึงแล้วก็เป็นเวลาจะกินข้าวก็มีอีกคนนึงแล้วก็เวลาจะเดินทางก็ไปอีกคนนึง
พักผ่อนกินข้าว อืม
เป็นทีมขององค์ดาไลลามะ security เขาบอกว่าเป็น tight เป็นแข็งแรงมาก
อืมอืม
เพราะว่าองค์ดาไลลามะเป็นสำหรับเป็นที่องค์พระลามาทิเบตนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
ดาไลลามะ14นะครับนี่องค์นี้เป็น14นะเขาได้ยินมาครับพูดมาว่าจะเป็นไม่ได้เกิดมาอีก
ครับ จะเป็น
อยู่
ชาติสุดท้ายของท่านแล้วที่จะเกิดนั่นเองนะ จะเป็นสนามกาลจักรเดิมเนี่ยจะใช้เป็นที่จัดกิจกรรมสำคัญในทางพุทธศาสนาของชาวทิเบตนะเวลาการเดินทางมาทุกครั้งของท่านดาไลลามะก็จะจัดกิจกรรมอยู่ที่นั่นคนมาเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสนเลยทีเดียวและจะใช้บัลลังก์นี้หรือว่าอาสน์นี้ ในทางเถรวาทเราเรียกว่าอาสน์สงฆ์ครับเนี่ยใช้บัลลังก์นี้อาสน์นี้ในการที่จะประทับนั่งขององค์ท่านดาไลลามะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นมงคลของพวกเรามากได้สัมผัสของจริงนะ กำลังโยกๆสั่นๆอยู่บนรถ ริกชอนะครับซึ่งเราจะไปกันที่วัดภูฏานครับจะต้องนั่งรถไปเพราะว่าเดินไปไม่ไหวครับระยะทางก็ประมาณ1กิโลเลยทีเดียวแต่ว่าวัดภูฏานกับวัดญี่ปุ่นก็อยู่ใกล้กันละเดี๋ยวเราจะเดินได้ตรงนั้นก็ได้นั่งชมบรรยากาศระหว่างทางไปนะครับแล้วก็ฟังเสียงแตรปิ๊บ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 ไปเสน่ห์อินเดีย ซึ่งตอนนี้นะฮะ พุทธศาสนิกชนแม้กระทั่งศาสนิกชนศาสนาอื่นก็เข้ามากราบสักการะไหว้บูชาเช่นเดียวกันในที่นี้ผมหมายรวมถึงชาวฮินดูนะครับเขาก็เข้ามากราบสักการะบูชาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนขึ้นไปดูกันว่าข้างในนั้นในพระวิหารจะเหมือนกับการสร้างอุโบสถของวัดไทยไหมหรือว่าจะเหมือนกับวัดทิเบตที่ผ่านๆมาหรือเปล่าว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ที่วัดภูฏานแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1983 และใช้เวลาสร้างเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งก็มีผู้คนมากมายครับ เดินทางมาเยี่ยมชมและกราบไหว้สักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รวมไปถึงองค์สมเด็จพระรามาธิบดีจิกมี่เอง ก็เคยเสด็จมาณวัดภูฏานแห่งนี้อีกด้วย และที่พุทธคยาแห่งนี้ก็ยังมีวัดภูฏานอีกจำนวน 3 แห่งกันเลยทีเดียวครับ ภายนอกพระวิหารของวัดภูฏานนี้ก็จะมีกลิ่นอายคล้ายๆกันกับของทางทิเบต มีความงดงามอย่างยิ่งงานศิลปกรรมประติมากรรมต่างๆ มีความงดงามมากนะ ลักษณะงานประดับตกแต่งฝาผนังของพระวิหารนี้เนี่ยจะเป็นงานนูนสูงนะครับ เป็นงานปั้นนูนสูงขึ้นมา ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความละเอียดและก็ประณีต จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะ เมื่อครู่นั้นท่านพันเตได้เรียนว่ากษัตริย์ของภูฏานก็ได้เคยเดินทางมาณที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะว่าวัดแห่งนี้อารามแห่งนี้นั้นเป็นวัดที่เซ็นสัญญาร่วมกับรัฐบาลระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลนะครับ ในสัญญา 100 ปี เราจะเห็นบัลลังก์นี้จะคล้ายๆกันกับบัลลังก์ที่ท่านดาไลลามะประทับนั่งนะก็จะเป็นในส่วนของพระมหาเถระที่เคารพบูชา ที่นี่ก็เป็นที่นั่งหรือเรียกว่าอาสน์สงฆ์นะครับของพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่จะประกอบพิธีการสวดมนต์หรือศาสนกิจต่างๆสำคัญสำคัญในส่วนนี้ก็เป็น อาสน์สงฆ์ที่นั่งสวดมนต์แสดงธรรมของพระมหาเถระ ในส่วนของประเทศภูฏานงดงามครับเราได้ทราบได้เห็นได้สัมผัสถึงกลิ่นอายนะครับกลิ่นอายความศรัทธาได้เห็นถึงพลังศรัทธาของชาวภูฏานที่ปรากฏอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่นี่เป็น อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนต่อขยายออกมาให้พุทธศาสนิกชนชาวโลกได้เข้ามากราบสักการะบูชาเหมือนดังเช่นทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังของผมตอนนี้นะครับก็ได้เข้ามากราบสักการะบูชาเช่นเดียวกัน ภายในของวิหารของวัดญี่ปุ่นที่เราไปกันมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับอีกหลายๆวัดที่ผ่านมาในเรื่องของการประดับตกแต่งซึ่งผมรู้สึกว่าวัดญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นวัดที่มีความเรียบง่ายมากนะครับเพื่อจะเอื้อในการใช้งานได้จริงแม้กระทั่งว่าองค์พระประธานในวิหารเนี่ยก็จะมีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นแล้วก็มีงานศิลปะภาพฝาผนังที่เขียนอย่างเรียบง่ายประดับด้วยไม้ ที่ใช้งานได้จริงในการทำเป็นหน้าต่างในการทำเป็นเสาหรือฝ้าเพดานสำคัญแล้วนั้นก็จะเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเหมาะแก่การสวดมนต์ภาวนาสำหรับผมนะครับผมว่าดีดีมากเลยทีเดียวแม้กระทั่งจุดที่ให้จุดตะเกียงจุดธูปก็ไม่ได้มีมากจนเกินไปจนสร้างมลภาวะที่แย่ให้กับสุขภาพของเรา อีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาที่พุทธคยา เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นได้มาสร้างวัดไว้กลายเป็นหนึ่งในวัดนานาชาติที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบของพุทธคยานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันภายในพระวิหารนะครับว่ามีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกันอย่างไรกับวัดต่างๆที่เราเดินทางมาแล้ว ภายในพระวิหารนั้นจะต้องมีประกอบไปด้วยองค์พระประธานนะครับ มีสถานที่ประกอบสังฆกรรม ในพื้นที่ด้านในตรงนี้จะมีที่นั่งของพระมหาเถระที่อยู่ประจำอาราม ก็จะมีที่สำหรับพระมหาเถระในการนั่งกราบสักการะไหว้บูชา พลังใจเต็มเปี่ยมครับ แต่ว่าพลังกายยังคง เหนื่อยล้าอ่อนแรงนะครับ วันนี้เราเดินทางกันไปหลายวัดเลยทีเดียว ผมก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วล่ะครับ แต่ว่าในระหว่างก่อนที่เราจะไปทานอาหารเย็นนั้นก็มีนี่โฮมี่นะครับ ขนมปังอบกรอบโฮมี่ โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ รู้ไหมครับ ผมก็รู้นะ ผมกำลังดื่มด่ำกับรสชาติของโฮมี่เลยนะครับคุณผู้ชมระหว่างเดินมาตอนนี้ถึงที่หมายปลายทางของเราแล้ว เดี๋ยวผมจะขอพักเข้าไปข้างในก่อน แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถจะลิ้มรสกันได้นะครับ มีที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป สามารถหาซื้อได้โดยง่ายเลยครับ ที่สำคัญแล้วนั้นพกพาสะดวก หยิบขึ้นมาทานได้ตลอดทุกที่ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะนอนทานได้ในทุกอิริยาบถครับหยิบขึ้นมาเลยนะครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ที่ที่สำคัญเป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างมากก็คือองค์พระพุทธรูปใหญ่สูงถึง 80 ฟุตนะครับหรือในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยจะเรียกว่า 80 feet นะครับมีความสูงถึง 80 ฟุต ใช้ระยะเวลาถึง 7 ปีกว่าที่จะสำเร็จได้ด้วยก้อนอิฐที่รวมแล้วทั้งหมด 120,000 ก้อน ในปีพุทธศักราช 2532 ท่านองค์ดาไลลามะได้เป็นผู้มาเปิดทำการเปิดอย่างเป็นทางการณสถานที่แห่งนี้นะครับ นอกจากเป็นองค์พระพุทธปฏิมากรที่อยู่เบื้องหน้าที่มีความสูง ขนาดถึง 80 ฟุตแล้วนั้นเนี่ยยังบริวารรายล้อมนะครับด้วยพระอรหันตสาวก เบื้องซ้ายที่อยู่ขนาบองค์พระพุทธรูปนั้นเนี่ยจะเป็นพระอรหันตสาวกที่เป็นผู้เลิศด้วยปัญญา เบื้องขวานั้นจะเป็นพระอรหันตสาวกที่เลิศด้วยฤทธิ์ตลอดทั้งวันครับเราจะเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามากราบสักการะบูชาบ้างก็มาพักผ่อนอิริยาบถนะครับเป็นจำนวนมากในตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน ซึ่งทางทิศตะวันตกอยู่เบื้องหลังขององค์พระพุทธรูปพอดีทำให้มีความสวยงามงดงามเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราไปกราบสักการะบูชาองค์พระพุทธปฏิมาด้วยกันนะครับ อีกครั้งนะครับว่าที่เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ในความสูง 80 ฟุตก็จะประกอบด้วยอิฐจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 120,000 ก้อน พระพุทธสาวก เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นนะครับ เบื้องซ้ายนะครับ ผู้เจริญด้วยปัญญานะครับ องค์แรกก็คือพระอานันต์นะครับ พระอานนท์หรือว่าพระอนันดา ส่วนองค์ที่สองคือองค์พระสารีบุตร องค์ที่สามพระปัณณะพระปุณณะนะครับ องค์ที่สี่คือพระมหากัจจายนะนะครับ และองค์สุดท้ายเบื้องซ้ายก็คือองค์พระราหุลนะครับ ต่อไปเราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้เป็นพระอรหันตสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์นะครับ องค์นี้คือพระสุภูตินะครับผม องค์ถัดมาคือพระอุบาลี องค์ต่อไปคือพระมหากัสสปะ ส่วนองค์นี้ก็คือพระมหาโมคคัลลานะนะครับ และองค์นี้คือพระอนุรุทธะนั่นเองนะครับ ซึ่งงดงามเป็นอย่างยิ่งในพุทธสาวก ครับผมสนุกกันเลยทีเดียวกับการได้เข้าไปกราบสักการะบูชา เป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของพวกเราตลอดทั้ง EP นี้ ซึ่งเราได้เดินทางไปกราบ องค์พระพุทธปฏิมาณวัดศรีลังกามหาโพธิโซไซตี้ไปกราบสักการะองค์พระพุทธปฏิมาที่วัดภูฏาน ที่วัดทิเบต วัดญี่ปุ่น และอีกมากมายเลยนะครับ ที่ทุกท่านได้รับชมไปเป็นความสุขที่พวกเราจะได้ดื่มด่ำไปด้วยกัน และในวันนี้ผมได้บันทึกภาพสวยๆจาก Nikon C6 Mark II นะครับ ทั้งภาพความคมชัดต่างๆ ประทับใจอย่างยิ่ง เบาพกพาง่าย พกพาได้ในทุกๆสถานที่ที่ผมไปเลย ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนตลอดการเดินทางของพวกเรา ขอบพระคุณครับ ในทริปต่อไปก็แอบกระซิบกับคุณผู้ชมว่าเราจะเป็นชาววัง แต่ก่อนที่จะเข้าวังนั้นเราจะไปเดินชมตลาดเช้า วิถีชีวิตชาวบ้านชาวอินเดีย ว่าเขาใช้ชีวิตเริ่มต้นกันอย่างไรในตอนเช้า หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่วัง ซึ่งเป็นวังที่มีความสำคัญมากคือวังมหันต์ต่อจากนั้นไปไหนกันต่อไปพิพิธภัณฑ์ ชมเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้พุทธคยาโปรดติดตามนะครับว่าเราจะไปกันแล้วในที่นั้นๆ มีอะไรพิเศษกันบ้าง แล้วเรามาดูวิธีการทำชา ต้มหม้อเดือดๆอย่างเงี้ยก็จะใส่นมเป็นนมวัวใช่ไหมนมวัวเนาะไม่ใช่นมแพะทุกท่านครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ก็ทีมงานเราน่าจะหิวแล้วเรารับน้อง <laughs> รับน้องทีมงานจัดกะลำใจคนละแก้วดีกว่านะ ร้านนี้ขนมเยอะขนมนี้ให้เลือกเยอะเลยซิลาบี้ก็จะมีอยู่เกือบทุกร้านเหมือนกันนะ แต่โซนนี้ นามัสเตบายา ทำหล่อฮะ